สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีควันหลงเล็กๆน้อยๆจากศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลกเมื่อค่ำคืนนี้มาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทยลงประเดิมสนามนัดแรกในศึกฟุตซอลโลกในครั้งนี้ด้วยการพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติโปรตุเกสที่เป็นถึงแชมป์ยุโรปไปด้วยสกอร์1-4 ในขณะที่ทีมชาติ Vietnam ของพวกเขาพ่ายกับทีมชาติบราซิลในเกมแรกนี้ไปด้วยสกอร์ถึง1-9 ซึ่งจากผลการแข่งขันของทั้ง2เกมนี้แฟนฟุตซอลชาวเวียดนามเขาจะมีมุมมองความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางคอมเมนต์จากพวกเขากันดูเลยครับ โดยชาวเวียดนามคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ถึงทัพโต๊ะเล็กช้างศึกของเราว่าฟุตซอลไทยเนี่ยต่อสู้กับทีมระดับท็อปของยุโรปได้โอเคเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่าไทยมีคลาสที่สูงจริงๆเกือบทำแผ่นดินไหวแล้วหวังว่าปีนี้ทั้งเวียดนามและไทยจะสามารถข้ามรอบแบ่งกลุ่มนี้ไปได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ว่า ดูไทยเล่นกันได้ดีอย่างมีวิธีการแต่โชคไม่ดีที่มันมีช่องว่างระหว่างความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายและก็ฟิตเนสของพวกเขาเมื่อเปรียบเทียบกับทีมชาติโปรตุเกส แต่แน่นอนว่าไทยฟุตซอลคือหมายเลขหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ให้กำลังใจว่า Vietnam แพ้กับบราซิลส่วนไทยก็แพ้กับยุโรปบราซิลมาพยายามกันใหม่ในแมตช์ต่อไปเถอะ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงความพ่ายแพ้ของเวียดนามว่า ยอมรับว่าบราซิลนั้นแข็งแกร่งแต่การเล่นเกมนี้ของเรามันก็ห่วยมากพลาดกันเองมากเกินไปผู้เล่นไม่กล้าครองบอลส่งบอลแล้วก็ปล่อยให้คู่แข่งมีอิสระมากเกินไป ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมว่าบราซิลนั้นเทคนิคนั้นเหนือกว่าก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นยังเคยแพ้บราซิลถึง12-1 และเท่าที่จำได้บราซิลก็คว้าแชมป์โลกไปแล้วถึง5ครั้ง ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มาให้ข้อมูลที่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเยอะขนาดนั้นจริงหรือเปล่านะครับโดยเขาได้มากล่าวว่าทีมชาติติมอร์ตะวันออกเนี่ยในปี 2006 ยังเคยแพ้กับทีมชาติบราซิลถึง76-0 เลยนะ ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ได้มาตำหนิทีมชาติของเขาว่าผู้เล่นของเรานั้นแย่มากมันไม่ใช่เรื่องของผลสกอร์หรอกนะแต่มันเป็นเพราะว่าวิธีการเล่นมันไม่มีอะไรที่น่าดูเลย ส่วนคนต่อมาก็มากล่าวเพิ่มเติมไปอีกว่าเล่นกับไทยเนี่ยยังคงแพ้กันอยู่เลยช่างผลการแข่งขันกับบราซิลกันเถอะ แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้มองว่าคนไทยในแง่ของฟุตซอลเนี่ยเราแพ้พวกเขาแต่ขุมกำลังของพวกเขาก็ไม่ได้แข็งแกร่งเพียงพอถ้าเจอกับทีมชาติบราซิลก็ต้องแพ้แบบเสียหน้า ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ว่า ผมพยายามดูเกมทั้ง2เกมบราซิลเล่นกันได้ดีมากแต่ถ้าเราไม่พลาดกันเองเยอะก็น่าที่จะแพ้น้อยกว่านี้เราค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของจิตวิทยา แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราสามารถทำประตูได้แล้วก็แพ้น้อยกว่า10ลูกจากนี้ไปก็เตรียมตัวเจอกับปานามาส่วนไทยนั้นก็ดีนะพวกเขาต่อสู้ได้ดีในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่หลังจากเสียประตูที่2ก็ดูเหมือนว่าจะ drop ลงไปหน่อย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ดูที่ไทยแลนด์แล้วพวกเขาเล่นได้แบบ 50-50 กับคู่แข่งขันเลย มีความมั่นใจในการครอบครองบอลแล้วก็สามารถพาบอลทะลุทะลวง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวอีกด้วยว่า ผมดูไทยสู้กับแชมป์ยุโรปอย่างโปรตุเกส มองว่าพวกเขาเกือบจะสู้ได้อย่างสูสีเลย ซึ่งคนต่อมานี่ก็มองว่าไทยเล่นกันได้ดี เพียงแต่โปรตุเกสนั้นแข็งแกร่งมาก ในขณะที่คนต่อมาก็กล่าวว่า ไทยมีครึ่งแรกที่ดีมาก แต่ทุกสิ่งพังทลายเมื่อโปรตุเกสได้แสดงถึงคลาสของพวกเขา แต่อย่างไรก็ตาม ชาว Vietnam คนต่อมานี่ก็ได้มองว่า นอกเหนือจากประตูที่ทำได้ที่เหลือไทยก็โดนครอบครองเกมเอาไว้ได้หมดเลยนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ด้วยว่า ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงแม้ไทยจะเหนือกว่า Vietnam แต่ในเวทีระดับอินเตอร์ ผลงานของพวกเขากลับไม่ได้เหนือกว่า Vietnam นัก แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็มากล่าวว่า ไทยแพ้ 4-1 แต่ว่าพวกเขาไม่ได้เล่นเหมือนโดนแช่แข็ง สามารถบุกตอบโต้คืนได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า ที่จริงแล้วไทยมีครึ่งเวลาแรกที่เยี่ยมเมื่อตอนที่พวกเขาสามารถขึ้นนำได้ด้วย แต่หลังจากที่โดนประตูตีเสมอแล้ว ในครึ่งเวลาหลังเกมรับของพวกเขาดูมีปัญหามาก และอยู่ๆก็เสียการควบคุมไป ถ้าในครึ่งเวลาหลัง พวกเขาสามารถเล่นได้เยี่ยมเหมือนในครึ่งเวลาแรก มันก็น่าที่จะเสมอไปแล้ว ฉันบอกเลย ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ฟุตซอลของไทยนั้นแข็งแกร่งในระดับท็อปของเอเชีย Vietnam ไม่สามารถไปเปรียบเทียบได้เลย ส่วนชาว Vietnam คนต่อมานี่ได้มาบ่นแล้วว่า ออกไปสู่ทะเลใหญ่ แต่ว่าแพ้มากขนาดนี้ แล้วเมื่อไหร่เราจะสามารถเทียบเท่ากับไทยได้ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่า ไทยได้ไปก่อน Vietnam นะ มันน่าจะต้องใช้เวลาสัก 7-8 ปีถึงจะไล่ตามพวกเขาทัน ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มาคอมเมนต์ว่า อย่าได้เอาทีมฟุตซอลไทยมาเปรียบเทียบกับ Vietnam เลย มันน่าอับอาย ส่วนคนต่อมาก็กล่าวว่า ไทยอยู่ในโถที่2นะ มันแตกต่างกัน ไทยฟุตซอลได้ไปถึงขอบเขตในระดับโลกแล้ว แต่ Vietnam เพิ่งจะหลุดออกจากทวีป ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เปรียบเลยว่า ทีมชาติไทยเนี่ยได้เล่นในฟุตซอลโลกเป็นประจำเหมือนกับว่าไปจ่ายตลาดเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นที่มีมุมมองหลังเกมนัดเปิดสนามว่า ผมดู2เกมในเวลาเดียวกัน ทีมชาติไทยนั้นเล่นกันได้ดีเลย ส่วนคนต่อมาก็มาแสดงความคิดเห็นเชิงแนะนำว่า เราควรที่จะเรียนรู้จากไทยนะ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะพ่ายแพ้ แต่ว่าก็ยังคงเจ๋ง ซึ่งจากตรงนี้ชาว Vietnam คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า ทีมชาติไทยเป็นตัวแทนระดับท็อปของทวีปเอเชีย มันไม่น่าแปลกใจที่ไทยสามารถเล่นได้ขนาดนั้น ในครึ่งเวลาหลังมันเนื่องมาจากว่าพวกเขานั้นเหนื่อยล้า ดังนั้นจึงต้องพ่ายแพ้ไปในท้ายที่สุด ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นของแฟน Futsal ชาว Vietnam หลังเกมนัดประเดิมสนามในศึกฟุตซอลโลกด้วยความพ่ายแพ้ของทั้งทีมชาติ Vietnam และก็ไทยที่ผมได้เก็บมาฝากกันเป็นควันหลงหลังเกมกันในคลิปนี้ สำหรับเกมนัดถัดไปทัพโต๊ะเล็กทีมชาติไทยของเราจะลงเล่นเกมนัดสำคัญกับทีมชาติ Morocco ที่ชนะหมู่เกาะโซโลมอนมาได้ถึง6-0ในวันที่ 16 กันยายนที่จะถึงนี้ ยังไงก็อย่าลืมติดตามเชียร์และให้กำลังใจนักเตะไทยของเรากันครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความผิดพลาดในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ